แจงที่มาอุ้มการบินไทย หนี้ท่วมอ่วม แต่ทุนเป็นศูนย์ ใส่กี่แสนล้านก็โบเบ๋ บรรยง พงษ์พานิช แจงที่มาของรัฐบาลอุ้มการบินไทย ชี้มีหนี้ 250,000 ล้าน แต่ทุนเหลือศูนย์ แค่ใส่เงินไม่ได้แก้ปัญหาแน่นอน ถ้าไม่ผ่าตัดใหญ่ วันที่ 10 พฤษภาคม นายบรรยง พงษ์พานิช ประธานกรรมการบริษัทหลักทรัพย์ภัทร โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ถึงกรณีที่รัฐบาลจะเข้าไปอุ้มสายการบินแห่งชาติ อย่างการบินไทย ซึ่งขาดทุนมาอย่างต่อเนื่องหลายปีซ้อน โดยระบุว่าเวลาการบินไทยมีปัญหาทีไร คนชอบมาถามผมเรื่อย ทีวีโทรมาหลายช่อง ส่วนใหญ่ผมก็จะปฏิเสธไปแต่จะพูดจะเขียนอะไรก็มักมีคนเข้ามาถล่มเละ ทั้งๆที่เจตนาต้องการช่วยให้การบินไทยตั้งหลักได้เสียที พรุ่งนี้ทางสแตนดาร์ดจะขออัดคลิปคุยด้วย ผมก็เลยหาข้อมูลเปรียบเทียบกับสายการบินชั้นนำที่เป็นคู่แข่ง เลยเอามาให้ดู ซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้อมูลล่าสุดที่ได้จาก IATA และ ICAO ยกเว้น Rescue Plan ที่เอามาจากข่าว ซึ่งอาจจะยังไม่นิ่งที่แน่ๆปี 2019 ที่ผ่านมา เป็นปีที่ดีมากๆปีหนึ่งสำหรับ พรีเมียมแอร์ไลน์ ทุกคนกำไรดีกันทั่วหน้า ยกเว้นที่ขาดทุน 12,000 ล้านบาทเศษ จากตัวเลขคร่าวๆ คงพอเปรียบเทียบประสิทธิภาพ เปรียบเทียบ productivity กันพอได้นะครับ ตอนนี้ทุกสายการบินพังภาพกันหมดเครื่องบินพาณิชย์ 46,000 ลำ จอดนิ่งกว่าครึ่งมาเป็นเดือนแล้วครับ ซึ่งส่วนใหญ่รัฐบาลเขาก็ต้องกระโดดเข้าช่วย ทั้งสภาพคล่อง ทั้งเงินทุนระยะยาว เพราะเชื่อว่าหลังวิกฤตผ่านพ้นจะกลับมาทำกำไรได้ในไม่ช้า แต่ของเราที่มาขอให้รัฐบาลค้ำประกัน 50,000 ถึง 70,000 ล้านบาทนั้น ผมมั่นใจ 2 ข้อครับข้อแรกไม่พอแน่นอนครับ การบินไทยต้องการเพิ่มทุนอย่างน้อย 100,000 ล้านบาท แม้จะไม่เกิดวิกฤตโควิด เพราะมีหนี้อยู่แล้ว 250,000 ขณะที่ทุนเหลือศูนย์ไปแล้วใส่แค่นี้ไม่เกิน 5 เดือนหมดแน่นอนครับ ข้อที่ 2 แค่ใส่เงินไม่ได้แก้ปัญหาแน่นอน ถ้าไม่ผ่าตัดใหญ่ ปรับกลยุทธ์แบบรื้อทั้งยวง ไม่เพิ่มประสิทธิภาพแบบก้าวกระโดดให้ได้ ลดต้นทุนทุกทาง ทั้งการซื้อทุกระดับ ทั้งต้นทุนบุคลากร ไม่มีทางกลับมามีกำไรได้แน่ ต่อให้ใส่ไปกี่แสนล้านก็หมด ขอยืนยันอีกเป็นครั้งที่ร้อยว่าทั้งหมดนี้คือข้อเท็จจริง ไม่ได้ชี้นิ้ว ไม่ได้กล่าวหาว่าเป็นความผิดใครทั้งสิ้น มันเป็นปัญหาสะสมมาอย่างยาวนาน มันผิดตั้งแต่โครงสร้าง governance เหมือนกับรัฐวิสาหกิจอื่นๆ ที่คณะคนร.ชุดที่ผมเคยร่วม เคยพยายามผลักดันให้ปรับเปลี่ยนขนาดใหญ่ โดยมีดร.ประสานคุณระพีและดร.วีระไทยร่วมกันเป็นหัวหอก แต่ก็ไม่สำเร็จ โดยสภาคนดีบั่นทอนบิดเบือน จนรัฐวิสาหกิจทั้ง 56 แห่ง กลับไปอยู่ในมือนักการเมืองและข้าราชการเหมือนเดิม อ้อ เพิ่มเหล่าขุนพลเข้ามาอีกกลุ่มใหญ่ด้วยครับใครจะมาด่าผมว่าผมเคยเข้ามาเป็นกรรมการ 2 ปีครึ่ง กำไร 22,000 ล้าน แล้วไม่รู้จักทำให้มันยั่งยืน ถูกเชิญออกก็ไม่สามารถทิ้งเชื้อไว้ให้อยู่อย่างยั่งยืน เป็นซุปเปอร์บอร์ดตั้ง 2 ปีครึ่ง ก็ช่วยให้กลับมารุ่งเรืองไม่ได้ ก็ขอยอมรับครับ ผมมีฝีมือแค่นั้นจริงๆ ที่ผมยังตามตอแยให้ข้อมูลสังคมไม่หยุด ก็เพราะว่ามันค้างคาใจครับ ในชีวิตมีความล้มเหลวใหญ่ๆไม่มากนัก ยังรักการบินไทยอยู่ ยังอยากช่วยจริงๆครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ